สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ยายไฝสุผู้สุคนนะคะเนาะไฝทอง Channel ค่ะเมื่อนี้เมื่อวานนี้ยายไฝอัปเดตเรื่องที่สร้างเพิ่นเขามาเฮ็ดโดมนะคะเนาะที่เพิ่นเขามาวัดนี่ค่ะ นี่คือจะเป็นเสาเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดมาวัดหมองวัดที่สิเฮ็ดโดมใหญ่ นะคะไปถ่ายสำหรับฝึกซ้อมหรือว่าสำหรับการทำงานของวงหมอลำเสียงวิหคเนาะค่ะเมื่อนี้ยายไฝสิพาพี่น้องมาอัปเดตที่แห่งใหม่นะคะ ที่ดินแห่งใหม่ที่บอสนกซื้อเพิ่มนะคะ ซื้อเพิ่มจาก จากญาติพี่น้องของบอสเพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้อง อยู่ข้างๆบ้านพักหมอลำเสียงวิหคจะย้ายไฟจะพาไปเบิ่งว่าที่หมองหันมันอยู่หมองใดเนาะค่ะเมื่อวานนี่พาพี่น้องไลฟ์สดทางเพจไปรอบนึงแล้วมื้อนี้สิมาถ่ายลงช่อง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ตามไปดูด้วยกันค่ะพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเบิ่งแดดโลดนี่ อากาศ ท้องฟ้าโปร่งใสแดดแจ่มคักฮ้อนคักค่ะพี่น้องมื้อนี้ ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งทีที่ใหม่ ของหัวหน้านกพงศกรนะคะเนาะ อันนี้เราออกจากบ้านพักมาแล้วนะคะ ทางประตูนะคะ ทางนี้เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปหน้าบอสนกค่ะ ทางนี้เลี้ยวขวาสิไปทาง บ้านข้อใหญ่เนาะค่ะเนาะทางบ้านหมอลำบอยบ้านสาวอ้อยนะคะ ไปทางนี้แล้วค่ะ อันนี้เป็นกำแพงบ้านพักหมอลำเสียงวิหคนะคะ เราไปดูที่ใหม่กันเลยค่ะสร้างกำลังเขาจะกำลัง <coughs> ถม เริ่มถมเมื่อวานนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ฮอดแล้ว อยู่ข้างๆบ้านพักนี่เองค่ะเป็นที่ใหม่ของบอสนกนะคะที่ซื้อเพิ่มค่ะพี่น้อง นี่ อยู่ข้างๆบ้านพักหมอลำเสียงวิหคเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตอนนี้ก็กำลัง เร่งถมทีค่ะเร่งถมทีเพื่อจะได้ ปรับปรุงแล้วก็เพื่อจะได้เฮ็ดอีหยังในภายภาคหน้าต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องต้องรอติดตามไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube ยายไฝนี่แหละค่ะ เดี๋ยวยายไฝสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฮู้ว่าบอสนกเพิ่นซื้อที่หม่องนี้แล้ว เพิ่นสิก่อสร้างอีหยังเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเพิ่มขึ้นอีกแล้วยายไฝสิอัปเดตไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube แน่ ทางไฝท่องแฟนเพจแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็พอไทยเป็นผู้ดูแลเนาะค่ะเป็นพอไทยเป็นผู้ดูแลในการถมทีเนาะค่ะพี่น้อง พูนความยาวไปจะบสุด เลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะบริเวณบรรยากาศวันนี้นะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส โอ้ยพี่น้องเอ้ยค่ะมันฝนบ่ตกลงมากก็จะมันสิฮ้อนสิเอาคักแน่ฮอดยามลงไห้ลงหน้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่แม่ไฝกับไปไถหวดหน้าค่ะช่วงนี้ ช่วงเดือนห้าเดือนหกเนี่ยเนาะ นี่ค่ะกำแพงบ้าน กำแพงบ้านพักหมอลำเสียงวิหค สูงใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะกำแพงก็ได้แต่ว่าเอ่อแม่ไฝคิดว่าคือจังบอสเพิ่นตั้งใจว่าสิซื้อที่หม้องนี้แต่โดนแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกำแพงเพิ่นบ่เฮ็ดอ้อมบ้านแหมค่ะเพิ่นเฮ็ดมาสุดอยู่หม้องนี้คล้ายๆกับว่าเพิ่นคิดว่าที่หม้องนี้เพิ่นสิซื้อ แต่โดนแล้วหรือจั่งใดซั่นเดะนี่ นี่ล่ะค่ะพี่น้องกว้างพอสมควรอยู่เดะค่ะแต่ว่ายาว ยาวลงไปจะว่าสุดพุ่นน่ะค่ะสุด บ้านพุ่นล่ะ พู้นถมลงไปยาวความยาวของที่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องเดินไปดูค่ะ พอไทยมานั่งควบคุมเนาะค่ะหัวหน้าเพิ่นก็พักผ่อน อืม มีแต่พ่อไทยนะคะ มาช่วยควบคุม อันนี้เป็นบ้านหลังเก่าของบอสนกค่ะ ห้องข้างๆนี่ก็สิเป็นห้องหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นค่ะนี่ ห้องสาวจงอางข้างสอดแจงเด้นี่อยู่ข้างๆนี่ <laughs> พี่น้อง ที่แรกแม่ไฟได้ยินบอสเพิ่นว่าเพิ่นสิรื้อ บ้านหลังเก่านี่ออกแล้วก็รื้อหอดีโกโก้ออกขยายกำแพงออกมาแล้วก็เฮ็ดหอพักให้ศิลปิน นะคะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ยินว่าหอดีโกโก้นี่สิบ่รื้อแล้วหรือจั่งใดนี่ล่ะ เดี๋ยวพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆก็แล้วกันค่ะ ติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่ไฟสิมาอัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเข้ามากดติดตามช่อง YouTube ยายไฝกดติดตามเพจยายไฝรับรองว่าพี่น้องบ่ผิดหวังค่ะ อัปเดตทุกมื้อลงคลิปทุกมื้อ อันนี้จะเป็นครัวนะคะข้างๆนี้จะเป็นครัว ครัวบ้านพักหมอลำเสียงวิหคเนาะค่ะ อันนี้เป็นหอดีโกโก้ค่ะบ่แล้วจักเทื่อค่ะหอกระได พุ่นล่ะค่ะไปสุด ไปสุดที่เข้าเจ้ายืนอยู่เสียเขียวๆพุ่นล่ะค่ะ พุ่น ที่ไปสุดหม่องพุ่นล่ะ ก็จะถมไปหมดเลยค่ะพี่น้อง พูนเห็นบ่เห็น เห็นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เสื้อเขียวๆยืนอยู่พุ่นบ่ค่ะนั่นล่ะที่ไปสุดพุ่นล่ะ อืม พุ่นน่ะ ยาวกว้างพอสมควรอยู่เด้พี่น้อง คันแม่นเฮ็ดกำแพงอ้อมมานี่ก็โอ้ย สถานที่บ้านพักก็สิกว้างใหญ่บักคักล่ะค่ะคันเฮ็ดกำแพง เอาบ้านหลังนี้ออกเนาะค่ะเนาะเอาบ้านหลังนี้กับครัวออก ความกว้างของบ้านพักเนี่ยเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลในนี่ได้สบายเลย บ่ต้องไปเช่าที่เวลาจัดงานจัดหยังบ่ต้องได้ไปเช่าที่ยากให้เสียเงินเนาะค่ะ อืม จัดสถานที่ในนี้ได้เลย เนี่ยค่ะย่างลัดไปนี่ก็ได้ค่ะว่าหันย้ายไฟพาพี่น้องย่างอ้อมไปทางกำแพงเนาะค่ะนี่ย่างลัดเข้าไปนี่ก็เป็นบ้านพักแล้วค่ะนี่เห็นบ่นี่ เดินลัดเข้าไปตรงนี้ก็จะไปถึง บริเวณบ้านพักหมอลำเสียงวิหคแล้วค่ะเนี่ย อากาศก็ร้อนร้อน นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นครัวเนาะค่ะเบิ่งโถงข้าวเต็มอยู่นั่น ยังมีอีกเด้อค่ะ ที่เราซื้อปีนี้บ่ได้ซื้อแต่หม้องนี้หม้องเดียวเด้ยังมีอีกอยู่ อืม ที่เป็นป่ามันน่ะแหมพี่น้อง พี่น้องติดตามเพจทางเพจบอสนกเด้อค่ะเด้อ พี่น้องสิได้เห็นเนาะค่ะเนาะ สำหรับเพจแม่ไฝแม่ไฝก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆคือกันนะคะ ตามบรรยากาศตามสถานที่ตามสถานการณ์นะคะ ในปัจจุบันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม ช่วงนี้น้องๆก็สิเงียบจักหน่อยค่ะ อยู่ห้องไผห้องมันมันร้อน บ่ค่อยมีผู้ใดอยากออกจากห้องปานใดดอกค่ะร้อนแรงอีหลี อืม บรรยากาศบ้านพักหมอลำเสียงวิหคค่ะ วันนี้หยุดนะคะ วันที่ สิบเก้า เจอกันที่อำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมา วันที่ ยี่สิบ เจอกันที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด เจอกันที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะเด้อรายละเอียดของคิวงานพี่น้องติดตามดูได้ทางเพจ หมอลำเสียงวิหคหรือว่าคิวงาน ตามหน้า เฟซบุ๊ก ของศิลปินหมอลำเสียงวิหคเด้อค่ะพี่น้องสิมีรายละเอียดว่ามื้อนี้แสดงอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิซอยๆแชร์กันออกไปค่ะพี่น้องค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่จะเป็นหน้าที่ว่าการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเป็นงานบุญบั้งไฟอำเภอพยัคฆ์ค่ะพี่น้อง งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะแสดงอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอพยัคฆ์เลยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางชุมพลบุรีปทุมรัฐดงบางนาดูนว่าปีปทุมนะคะอยากไปเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรก่อนสิปิดฤดูกาลนะคะพี่น้องสามารถไปเบิ่งไปชมกันได้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามวันที่ ยี่สิบหก อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะพี่น้อง ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหารเลยค่ะอยู่ในคิวงานเนาะค่ะเพิ่นลงมาจังสันเนาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่จะเป็นบุญบั้งไฟอำเภอกุฉินารายณ์นะคะเทศบาลตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง อำเภอกุฉินารายณ์เนี่ยเราไปทำการแสดงแล้วสองเที่ยเนาะค่ะไปงานเจ้าพ่อ ไปงานเจ้าพ่องานงิ้ว อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์เนาะค่ะฤดูกาลที่หนึ่งก็ได้ไปฤดูกาลที่สองก็ได้ไปเนาะค่ะเนาะ เออบัดที่นี้เราสิได้ไปงานงิ้วปีนี้บ่ได้ไปแต่ว่าสิได้ไปบุญบั้งไฟค่ะเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว บุญบั้งไฟอำเภอบัวขาวหรือว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์พ้อกันแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดพี่น้องเอ๋ยแดดคักแดดแน่ อ้าวคลิปนี้แม่ไฝก็สิขออำลาพาจากไปก่อนขอบคุณพี่น้องที่ติดตามบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube ทางแฟนเพจค่ะ ทุกช่องทางที่เป็นของแม่ไฝและก็ของศิลปินหมอลำเสียงวิหคขอบคุณหลายๆ ทุกๆการติดตาม ผู้ใดกดไลค์ขอให้ถูกหวย ผู้ใดอยากรวยให้กดแชร์ซอยเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่น้อง